ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ รายการดูดวง สิบสอง ราศีนะครับในเดือนมกราคมถึงเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับราศีต่อไปเป็นราศีมิถุนนะครับ ลัคนามิถุนนะครับตามเวลาตกฟากหรือคนที่เกิดราศีมิถุนก็คือมีดาวอาทิตย์อยู่ที่ราศีมิถุนเกิดระหว่างวันที่ สิบหก มิถุนายนถึงวันที่ สิบหก กรกฎาคมของทุกปีนะครับความแตกต่างระหว่างลัคนากับราศีอยู่ตรงนี้นะครับลัคนาตามเวลาตกฟากหรือเวลาเกิดนะครับ ส่วนราศีเกิดคือวันที่ สิบหก มิถุนาถึง สิบหก กรกฎาคมนะครับบางคน กว่าจะมาเข้าใจตรงนี้ก็อายุ หกสิบ กว่าแล้วนะครับที่มาดูดวงกับผมล่าสุดเพิ่งบอกนะครับ <coughs> โอเคฝากช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์ณัฐการแก้วเพิ่มนะครับจากช่อง Nat Astro นะครับ ทำมาหลายปียังไม่ถึงแสนสักทีนะครับ <coughs> ก่อนอื่นไปดูดาวตนุลักษ์นะครับมิถุนนี่คือสหัชชะของดวงเมืองและดวงโลกนะครับลัคนา ดาวพุธเป็นดาวประจำตัวทำให้ผู้คนสื่อสารเก่งนะครับชอบเดินทางไปโน่นมานี่ชอบอยู่กับเพื่อน ไปมาหาสู่เพื่อนอยู่คนเดียวมักจะเหงานะครับเป็นคนขี้เหงา เป็นคนมีสองร่างในคนคนเดียวกันนะครับนะ ราศีคนคู่นะครับขาดคู่ไม่ได้ การสื่อสารเก่งนะครับโดยเฉพาะการเจรจาค้าขายการติดต่อวิ่งเต้นเป็นตัวแทนนายหน้าเนี่ยจะเก่งมากครับหรือเป็นครูเป็นอาจารย์ที่เก่งนะครับเพราะดาวยิ่งใครมีดาวพุธเด่นนะครับดาวพุธเป็นเกษตรมหาอุดมหาจักรราชาโชคเนี่ยโอ้โหวาสนาดีมากครับ เจริญก้าวหน้าเป็นนักการเมืองที่โด่งดังก็เยอะนะครับเป็นครูเป็นอาจารย์ที่ ชื่อเสียงเด่นดังก็ประสบความสำเร็จก็เยอะนะครับ เป็นนักพูดฝีปากกล้าก็เยอะนะครับชาวมิถุน ดูดาวประจำตัวนะครับช่วงมกราคมถึงยี่สิบแปดมกราคมเนี่ยนะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงยี่สิบแปดมกราคมเนี่ยนะครับดาวตนุลักษ์จรเข้าเรือนปัตตานีนะครับแปลว่าดาวตนุลักษ์เป็นประเกษตรช่วงนี้ เจ้าชะตาก่อนหน้านี้อาจจะมีปัญหาละหองระแหงกับคู่ตอนนี้กลับไปง้อคู่รวมทั้งคู่ค้าหุ้นส่วนอะไรที่ไม่เข้าใจกันก็อาจจะไปปรับความเข้าใจกันนะครับ ช่วงนี้เป็นจังหวะที่ชาวมิถุนอ่อนน้อมถ่อมตนนะครับยอมปรับตัวเข้ากับ คู่ค้าหุ้นส่วนหรือคู่กรณีหรือรวมทั้งคู่ครองด้วยนะครับ ก็โอกาสติดต่อธุรกิจจะประสบความสำเร็จดีนะครับดีแล้วครับคนเราต้องปรับตัวยืดหยุ่นนะครับ การเจรจาค้าขายต้อง ชาวมิถุนเป็นคนคารมดีอยู่แล้วนะครับ มีปัญหากับใครก็ไปเกลี้ยกล่อมแป๊บเดียวก็คืนดีกันแล้วนะครับ ตั้งแต่ สิบสี่ กุมภาถึงวันที่ สอง มีนาดาวตนุลักษ์จรเข้าเรือนสุ เข้าเรือน มรณะนะครับช่วงนี้อาจจะมีเหตุให้เดินทางไกลนะครับ มกราสิบสาม กุมภาเดินเข้ามรณะนะครับ สิบสี่ กุมภาถึงวันที่ สอง มีนาจรเข้าเรือนสุภะนะครับช่วงนี้ก็แปลว่าเจ้าชะตามีเกณฑ์จะได้เดินทางไกลไปต่างประเทศนะครับหรือมีความเจริญก้าวหน้ามากขึ้นประสบความสำเร็จมากขึ้นการเจรจาค้าขายการ ติดต่อต่างประเทศจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีนะครับ มาดูเรื่องการงานนะครับวัยเรียนการเรียนก็ยังดีต่อเนื่องนะครับถือว่าโชคดีมากนะเรียนอะไรก็ประสบความสำเร็จสอบผ่านก็สอบชิงทุนหรือสอบเรียนต่อระดับ มหาวิทยาลัยหรือสอบ เข้าทำงานก็มีเกณฑ์จะสอบได้นะครับ เรื่องการงานในชาวมิถุนเป็นคนทุ่มเทการทำงานมากนะครับราหูอยู่เรือนกัมมะเนี่ยจะเป็นคนทุ่มเทเอาจริงเอาจังกับการทำงานมากนะครับจะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องธุรกิจการงานด้วยนะครับ ดาวราหูสุภะอยู่กัมมะโดยเฉพาะงานเกี่ยวกับธุรกิจออนไลน์หรือค้าขายกับต่างประเทศเนี่ยจะทำได้ดีมากนะครับหรือธุรกิจเกี่ยวกับน้ำมันนะหรือค้าขายทั่วไปก็ทำได้นะครับ นอกจากนี้ดาวพฤหัสเจ้าเรือนกัมมะจรเข้าลาภะอีกแปลว่าจับงานอะไรก็มักจะประสบความสำเร็จนะครับดาวพฤหัสเป็นว่าผู้หลักผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือสนับสนุนหรือคู่ค้าหุ้นส่วนให้การช่วยเหลือสนับสนุนช่วยธุรกิจการงานก้าวหน้าการค้าการลงทุนประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีนะครับ คนที่เล่นหุ้นก็มีเกณฑ์จะได้กำไรนะครับ บางคนอาจจะสงสัยว่าดาวพฤหัสอยู่ลาภะมาปีที่แล้วไม่เห็นได้ กำไรไม่เห็นได้เงินทองโชคลาภอะไรมากมายนะครับส่วนหนึ่งที่หมอดูทายผิดก็เพราะตรงนี้แหละครับ เพราะไปดูว่าดาวพฤหัสเป็นดาวดีเป็นราชาโชคอยู่ลาภะน่าจะโชคลาภโดดเด่นนะ แต่มีปัจจัยหลายอย่างนะครับจริงๆแล้วการดูดวงต้องใช้องค์ประกอบเป็นสิบสิบอย่างแต่มาดูแค่ สองสาม อย่างเนี่ยนะโอกาสถูกต้องแม่นยำมันก็ไม่เท่าไหร่นะครับ ประเด็นหนึ่งนะครับเนื่องจากดาวพฤหัสทับดาวราหูเรือนลาภะนะครับโลภมากก็ลาภหายเพราะอิทธิพลของดาวราหูเป็นดาวบาปเคราะห์นะครับ มันขัดกับดาวพฤหัสนะครับเหมือนเหมือนดาวมาขัดลาภกันนะครับ เป็นดาวคู่ศัตรู และอีกประเด็นหนึ่งดาวพฤหัสยังไม่ได้ออกฤทธิ์ยังไม่มีกำลังเนื่องจากดาวพฤหัสพักองศานะครับก็เลยให้คุณได้ไม่เต็มที่นะครับอาจจะให้บ้างนิดๆหน่อยๆตามกำลังที่ให้ได้นะครับ แต่เดือนมกราคมเป็นต้นไปเนี่ยดาวพฤหัสให้คุณแน่นอนนะครับยิ่งใครมีดาวตั้งรับเป็นดาวคู่มิตรนะหรือดาวพฤหัสจรเป็นสีโชคลาภโดดเด่นมากนะครับมีโอกาสถูกหวยถูกลอตเตอรี่ด้วยนะครับ ดีขึ้นแน่นอนครับ ตั้งแต่มกราเป็นต้นไปจนถึงสามสิบเมษายนเนี่ยโดดเด่นมากเลยครับ ช่วง มกราถึงกลางกุมภาเนี่ยนะครับ ชาวมิถุนจะมีรายจ่ายเยอะหน่อยนะครับดาว แต่หลังจากนี้รายจ่ายก็จะลดลงนะครับ รายได้มากขึ้นรายได้ก็ยังคงที่นะครับสำหรับผู้ที่รับเงินเดือนนะครับแต่คนที่ทำมาค้าขายเนี่ยอาจจะมีรายได้มากขึ้นนะครับ มาดูเรื่องการเงินนะครับ ดาวการเงินก็ โดดเด่นอยู่แล้วนะครับนะตั้งแต่มกราเป็นต้นไปการเงินดีนะครับ รังความรักคู่ครองดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิอยู่ลาภะคนโสดก็เป็นคนมีเสน่ห์เนื้อหอมนะครับ คนที่แต่งงานแล้วคู่ครองคนรักก็ให้การช่วยเหลือสนับสนุนเป็นอย่างดีนะครับ คู่ครองส่งเสริมให้ประสบความสำเร็จให้เจริญก้าวหน้าช่วยชีวิตมีความสุขสมหวังนะครับ มาดูเรื่องอุบัติเหตุและสุขภาพ โดยทั่วไปดาวพฤหัสอยู่เป็นสิบเอ็ดกับลัคนาได้สิงหเกณฑ์ก็เรียกว่าคุ้มโทษคุ้มภัยชาวมิถุนนะครับคนโชคดี นะครับ ไม่มีปัญหาอะไรหนักๆดาวบาปเคราะห์ใหญ่ก็ไม่ได้มาสัมพันธ์กับลัคนาก็ สุขภาพทั่วไปก็ถือว่าดีนะครับยกเว้นผู้สูงวัยนะครับก็เป็นไปตาม โรคชรานะครับ แต่มีช่วงหนึ่งที่ต้อง ระมัดระวังก็คือ ยี่สิบเก้า มกราคมถึง สิบสี่ กุมภาพันธ์เนี่ยนะครับ ดาวตนุรักษ์จรเข้ามรณะนะครับ ดาวก็ช่วงนี้เดินทางไกลก็ต้องระมัดระวังหน่อยก็แล้วกันนะครับ โดยภาพรวมแล้วถือว่าชาวมิถุนโชคดีมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะครับยังโชคดีต่อเนื่องนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยครับ ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับใครสนใจดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์ก็แอดไลน์เข้ามาได้นะครับ ขึ้นต้นด้วย at sign นะครับ Nat Astro N A T A S T R O นะครับลดครึ่งราคานะครับ สู้โควิดไปด้วยกัน หรือใครเดือดร้อนนะครับเรื่องการเงินไม่มีเงินก็ดูให้ฟรีได้นะครับหรือแล้วแต่กำลังศรัทธากำลังทรัพย์ที่มีก็แล้วกันนะครับช่วงนี้ต้องช่วยๆกันนะ บางคนถึงขั้นจะฆ่าตัวตายนะครับหลายคนก็น่าสงสารนะครับที่มาดูดวงกับผมเนี่ยนะ บางคนแบบเป็นโรคซึมเศร้าคุยไปร้องไห้ไปบางทีก็เงียบเหมือนไม่รู้เรื่องนะครับ บางคนผมก็เคยคืนค่าดูดวงไปก็เยอะนะครับบางคนก็ดูดวงให้ฟรีช่วงมีตังค์เยอะๆบางทีก็โอนเงินไม่ให้ใช้ต่างหากนะครับ บางคนเงินจะซื้อข้าวกินไม่มีบางคนเงินค่าเช่าบ้านไม่มีเงี้ยนะครับ ช่วงมันช็อตมันก็ช็อตจริงๆนะครับช่วงเศรษฐกิจแบบนี้นะครับ โอเคนะถ้าใครเดือดร้อนจริงๆก็ โทรมาคุยกับอาจารย์ได้นะครับยินดีให้การช่วยเหลือนะครับ แต่เงินทองไม่มีเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับเมื่อก่อนดูดวงได้เยอะแล้วก็บอกหวยคนถูกเยอะคนโอนมาทำบุญเยอะนะครับก็เลยมีเงินช่วยเหลือลูกศิษย์ ช่วงนี้ก็ตามภาวะเศรษฐกิจนะครับ โอเคนะครับขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับฟังครับฝากช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้อาจารย์ด้วยนะครับขอให้ผู้ฟังทุกท่านโชคดีมีความสุขสมหวังนะครับนึกคิดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จสมหวังร่ำรวยทุกคนครับสวัสดีครับ